สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาวชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้านะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ มานำเสนอนะครับ ประจำวันที่นะครับ สอง กรกฎาคมนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับ จำหน่ายซื้อขายแลกเปลี่ยนเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ นะครับ พามาดูนะครับ ตู้ลำโพง สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตู้แฝดนะครับ ลูกค้า เป็นตู้แฝดนะครับ อ่า หนึ่งใบจะใส่ลำโพงสองดอกนะครับผม นี่นะครับ อ่า วันนี้นะครับ ผมได้มาแค่สองใบนะครับผม เอามาขายถูกๆให้พี่น้องนะครับ เอาไปใช้งานต่อนะครับผม ตัวนี้นะครับ ขายอยู่ที่นะครับ ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ขายอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ส่วนรายละเอียดนั้นก็จะเป็นนะครับ ตะแกรงเหล็กนะครับผม เป็นตะแกรงเหล็ก เป็นตะแกรงเหล็กหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นขอบเหล็กนะครับ ไม้อัดแท้นะครับผม ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จะมีหูจับแบบนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ มีหูจับแบบนี้ทั้งสองใบนะครับ นี่นะครับ สภาพตู้นะครับสวยๆนะครับ มีแค่สองใบเท่านั้นนะครับ ลูกค้า มีแค่สองใบนะครับ ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ นะครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาตู้แฝดนะครับผม ไว้ใช้งานนะครับ เกี่ยวกับรถแห่หรือว่าจะใช้งานกลางแจ้งก็ได้นะครับ นะครับ ก็รีบๆหน่อยนะครับ รีบๆหน่อย ตัวนี้มีมาแค่สองใบเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ใครโทรมาก่อนได้ไปก่อนนะครับ ใครโทรไปก่อนได้มาก่อนนะครับ นี่นะครับ ภายใน นี่นะครับ ภายใน มีสายลำโพงให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ ภายในตู้นะครับ สำหรับสินค้ารายการนี้นะครับ มีแค่สองใบเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ให้รีบติดต่อโทรเข้ามานะครับ เบอร์นี้นะครับ ศูนย์แปดสาม นะครับ สามสี่สาม สองเจ็ดสามเจ็ด นะครับ ศูนย์แปดสาม สามสี่สาม สองเจ็ดสามเจ็ด นะครับ กับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านไหนที่รับชมแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ